Mototec นะครับรุ่น ศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับตอนนี้กันสะเทือนแบบติดตั้งแยกนะครับติดตั้งเสริมเนี่ย มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีติดตั้งเป็นยังไงนะครับติดตั้งแล้วหน้าตาประมาณไหนก็ไปดูในคลิปนี้ได้เลย สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธี ติดตั้งนะครับตัวระบบกันสะเทือนเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ท่านที่รอคอยอยู่นะครับเป็น Mototec ตระกูล ศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับตัวที่เป็นบอลใหญ่แต่ไม่มีระบบกันสะเทือนนะตอนนี้ก็ ตัวกันสะเทือนเสริมนะครับสำหรับรุ่น ศูนย์สามศูนย์สี่ เนี่ยผลิตมาพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวติดตั้งยังไงเรามาดูวิธีกันนะครับในส่วนของท่านที่ใช้รุ่น ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปวิธีติดตั้งลงไปแล้วนะวิธีการจะคล้ายๆกันแหละนะครับก็ลองย้อนไปดูกันได้เพื่อความไม่สับสนเนาะโอเคก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็เรามาดูตัวตัว ตัวหลักๆกันก่อนนะครับตัว ศูนย์สามศูนย์สี่ เนี่ยท่านที่ใช้อยู่ก็คงเป็นหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะฮะประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวที่เป็นบอลใหญ่สองล็อกนั่นเองแบบนี้นะครับเวลาติดตั้งที่รถเนี่ย มันก็จะอยู่ท่าประมาณนี้นะครับทีนี้ไอตัวกันสะเทือนที่ออกมาก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นของรุ่น ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง นะครับจะเป็นรุ่นบอลเล็กนะไอตัวนี้มันจะใช้ไม่ได้นะครับก็วิธีการติดตั้งเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวแบบนะจะประมาณนี้นะครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ นะแค่ แค่ปลายตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับรุ่น ศูนย์สาม ก็จะเป็นตัวที่หนีบกับแฮนด์บาร์นะครับ ศูนย์สี่ ก็จะเป็นแบบที่เป็นแกนกระจกนะฮะเป็นแกนกระจกตัวนี้ผมเอาตัว ศูนย์สี่ นะครับมาเป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้การสะเทือนที่ ออกแบบมาใช้กับมันก็เหมือนเคยนะมันจะเป็นระบบสี่แกนแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลูกยางกันสะเทือนสี่แกนแบบนี้นะครับส่วนที่มันต่างกับของ ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง เนี่ยก็คือขนาดตัวน็อตที่ใช้ล็อกมันนั่นเองนะครับคือมันจะขนาดแกนไม่เท่ากันนะครับตัวนี้มันจะมีขนาดแกนของตัวน็อตเนี่ยที่ใหญ่กว่านะครับทำให้ ตัวกันสะเทือนของรุ่นที่เอาไว้ใช้กับ ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง เนี่ยมันใช้ ศูนย์สามศูนย์สี่ ไม่ได้นะครับแต่ว่าวัสดุอะไรเนี่ยมันเหมือนกันนะต่างแค่ขนาดของแกนน็อตนะครับ โอเคเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยแล้วกันนะครับวิธีการติดตั้งนะครับง่ายๆเลยอันดับแรกให้เราถอดออกมาจากตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้คือถ้ามันอยู่ที่รถเราก็ใช้ตัวกุญแจนี้ถอดนะฮะ อันนี้พอดีผมคลายหลวมไว้แล้วนะครับตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปติดตั้งหรือมันอาจจะอยู่ที่รถอยู่แล้ว หลังจากที่เราปลดออกมาเราจะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับตัว bracket นะก็จะมีบอลขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับทีนี้ในชุดของตัวกันสะเทือนที่ที่เราจำหน่ายนะครับมันจะมี ที่ไขหกเหลี่ยมนะครับเป็น hex wrench อย่างเงี้ยนะครับสองอันนะครับก็คือเบอร์ สองจุดห้า มิลและ สาม มิลนะครับมันจะขนาดไม่เท่ากันเนาะก็อันนึงจะใหญ่อันนึงจะเล็กแบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เราทำการเอาเบอร์ใหญ่นะครับหรือเบอร์สามมิลเนี่ยนะครับ ถอดจากตรงนี้ก่อนนะครับเบอร์เนี้ยมันคือเบอร์สามมิลนะก็ให้เราทำการถอดน็อตเม็ดนี้ออกก่อน แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ปั่นมันออกมาตรงนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรระวังแหวนสปริงที่หายหายไปนะฮะตัวนี้มันจะมีแหวนเล็กๆอยู่นะครับหลังจากที่เราถอดแล้วนะครับให้เราดึงตัวแป้นกลมๆนี้ออกแบบนี้ได้เลยนะครับจะมีเศษฝุ่นอะไรอยู่บ้างก็ตามสภาพนะครับเราใช้งานไปหรือว่าบางทีมันจะเป็นคราบของน้ำยาล็อกเกลียวที่เขาใส่มานะครับ หลังจากนั้นนะก็ให้เอาตัวกันสะเทือนตัวนี้นะครับติดตั้งเข้าไปตามบล็อกมันได้เลยแบบนี้มันจะอยู่ท่านี้นะครับแล้วใช้ประแจเบอร์ที่มันเล็กกว่านะครับไม่ใช่ใช้ไม่ใช่เบอร์ที่ไขอันนี้นะครับเบอร์อันเล็กเบอร์ สองจุดห้า นะครับเบอร์นี้นะ ให้เราทำการสอดลงไปตรงรูตรงกลางแล้วก็ไขตัวนี้ติดตั้งเข้าไปแบบนี้ ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ไขจนแน่นนะฮะเนี่ยสังเกตว่าบล็อกเบ้าด้านล่างมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นด้านล่างตัวข้างล่างสุดใช่ไหมมันจะเข้าไปพอดีแบบนี้นะครับก็คือเวลาติดตั้งเสร็จแล้วด้านหลังมันจะเป็นท่านี้เป็นตัว X แบบนี้นะครับมุมไหนก็ได้นะครับเหมือนกันหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการไขตัวนี้ให้แน่น แบบนี้นะครับ ถ้าเรามีอันใหญ่หน่อยก็จะไขได้แน่นกว่าครับแต่อันนี้ก็คือแน่นเพียงพอแล้วนะครับเท่านี้เลยนะฮะ พอดีมือตึงๆมือก็พอนะครับแล้วก็เอาตัวลูกบอลเนี่ยใส่กลับเข้าไปที่เดิมแบบนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตที่เขาได้มาตอนแรกเนี่ยไขกลับเข้าไปตรงนี้ก็จะใช้เป็นประแจเบอร์สามไขแบบนี้นะฮะ นี่ไขกลับเข้าไปได้เลย นะครับประมาณนี้นะฮะ นี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับตอนนี้เราก็จะได้เป็นรุ่น Qd ศูนย์สี่ นะครับแบบที่มีระบบการสะเทือนเสริมติดตั้งมาแล้วนี่เห็นไหม เนี่ยนะครับก็จะทำงานได้ปกตินะครับเป็นระบบการสะเทือนแยกนะครับก็สำหรับท่านที่รออยู่นะครับก็ตอนนี้สินค้ามาแล้วนะครับสามารถไปตำกันได้เลยนะครับหลังจากตรงนี้เราก็ไปติดตั้งเข้ากับ ตัวรถเราได้เหมือนเดิมเลยนะครับมันก็จะได้ ท่าประมาณนี้นะครับแบบนี้นั่นเอง อ่านี่ก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับก็คือจะมีระบบขากันสะเทือนเพิ่มมานะครับก็ตัวนี้อย่างที่เราเคยแจ้งไปนะระบบกันสะเทือนเสริมนะครับเราทำมาสำหรับท่านที่ ซื้อตอนรุ่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ไปประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ว ปรากฏว่าตอนนี้มันมีรุ่นกันสะเทือนออกมานะครับทีนี้หลายๆท่านก็อาจจะไม่อยากซื้อใหม่เนาะ แต่ว่าอยากได้ระบบการสะเทือนมาเพิ่มนะครับแต่ว่าระบบการสะเทือนแบบใน ศูนย์สาม ศูนย์สี่ plus นะครับมันไม่สามารถเอามาติดตั้งบนนี้ได้นะครับอันนั้นมันจะขึ้นมาจากตัว body นะเป็นสี่แกนนะเราก็เลยทำแบบเสริมมาขายแยกนะครับเพื่อให้ ท่านที่มีรุ่น ศูนย์สาม หรือ ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อยู่แล้วนะครับไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งตัวนะครับเพียงแค่ซื้อระบบการสะเทือนไปติดตั้งเพิ่มก็จะได้ที่จับโทรศัพท์แบบที่มีระบบการสะเทือนนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่ซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์ของทางบริษัท Mototec อยู่แล้วนะครับว่า ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะครับ เราดูแลตลอดนะครับ แล้วก็ feedback ต่างๆ ลูกค้าอยากได้อะไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเราสามารถผลิตขึ้นมาได้นะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าเราก็จะทำออกมาจำหน่ายนะครับ เพื่อให้ลูกค้าใช้ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนั่นเอง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วติดตั้งไม่เป็นนะ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ใช้ประแจ สอง อันในการติดตั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ